เดี๋ยววันนี้เรามาดูแปลงที่ดินที่ติดกับถนนลาดยางมาตรฐาน 2 เลนแบบนี้ครับ ซึ่งตัวแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลปากช่องครับอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี แล้วก็อยู่ในเขตของชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับ ตัวแปลงของเราครับจะห่างจากวัดเกาะตาพุธนะครับ ก็เพียงแค่ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนั้นนะครับก็จะมีทั้งตลาดนัดมีร้านค้าร้านอาหารด้วยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ก็ห่างจากเราเนี่ย 3 กิโลเมตร ใครจะไปแหล่งท่องเที่ยวอย่างโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มครับ ก็ห่างจากเราเนี่ย 14 กิโลเมตรเท่านั้นเอง และถ้าเกิดเดินทางมาจากตลาดโพธารามครับ 21 กิโลเมตร ตัวแปลงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ โดยที่ด้านหน้าจะหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่อยู่ 3 ไร่ 2 งานครับ และก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าแปลงนี้ด้านหน้าเราจะติดกับถนนลาดยางมาตรฐาน 2 เลนแบบนี้ ซึ่งเป็นเส้นที่เชื่อมต่อระหว่าง 2 หมู่บ้านนะครับจากเส้นนี้ครับเราเดินทางไปที่ตลาดจอมบึงเนี่ยก็เพียงแค่ 15 กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นชุมชนอย่างวัดเกาะตาพุธแล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารและเป็นชุมชนใหญ่ตรงนั้นด้วยครับ เดินทางไปที่ตัวเมืองโพธารามนะครับ ก็เพียงแค่ 21 กิโลเมตรอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นนะครับ ส่วนเรื่องไฟฟ้าที่คนเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มาขอใช้ไฟได้เลยส่วนเรื่องของประปาครับ ก็ต่อมาจากเพื่อนบ้านอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของทำเป็นแปลงเกษตรครับ โดยที่ปลูกเป็นไร่อ้อย ระแวกแถวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุมชนการเกษตรครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ประกอบอาชีพเกษตรกรครับ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นไร่ทำสวนนะครับ แล้วก็มีโคกหนองนาบ้างในบางพื้นที่นะครับสำหรับบริเวณนี้อย่างแปลงข้างเคียงของเรานะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็จะขุดบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับหน้าแล้งเนาะแล้วก็มีล้อมรั้วปรับถมพื้นที่เอาไว้ ก็เตรียมจะมาปลูกสร้างบ้านในอนาคตครับสำหรับแปลงของเรานะครับ อย่างที่บอกเลย 3 ไร่ 2 งาน ในราคาไร่ละ 520,000 บาทครับ ติดกับถนนลาดยางแล้วก็อยู่ในเขตของชุมชนแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของเพื่อนบ้านครับด้านข้างก็เตรียมจะปลูกสร้างบ้านในอนาคตอีกไม่นานนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเข้าไปใกล้เพื่อนบ้านใกล้ชุมชนกว่านี้นะครับของเราครับอยู่ห่างเพียงแค่ประมาณ200 เมตรครับก็จะเป็นชุมชนใหญ่ถึงด้านนั้นแล้วด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่นี่มีให้พร้อมเรียบร้อยเลยสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับที่ติดกับถนนแบบนี้แล้วก็อยู่ในเขตชุมชนด้วยเป็นที่ดินสำหรับการเกษตรปลูกสร้างบ้านนะครับก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ